สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก Facebook ทุกท่านครับผม ครับวันนี้มาฟันธงหลักสิบล่างกันนะครับนะ จะเป็นสูตร นะครับวิ่งปักหลัก10ล่างนะครับเทียบชนกัน3สูตรเลยทีเดียวนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับก็ เป็นสูตรระยะสั้นนะครับแบบ2ตัวนะครับสถิตินั้น6งวดนะครับ2สูตรนะครับสูตรที่1สูตรที่2นะแล้วก็ วิ่งตัวเดียวปักหลัก10ล่างนะครับสูตรนี้มีสถิติอยู่ที่7งวดรวดนะครับนำมาเป็นข้อมูลและก็แนวทางนะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะ หวังว่าข้อมูลนะครับจะมีประโยชน์ให้กับทุกๆท่านนะครับไม่มากก็น้อยนะในการนำเอาข้อมูลไปวิเคราะห์ และก็พิจารณานะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับในการนำไปหาเลือกซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับทุกๆสูตรแล้วก็ทุกๆข้อมูลนั้นเป็นเพียงการบวกกันของตัวเลขนะครับ ในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับดังนั้นใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชมและเลือกตัดสินใจในการเลือกใช้ข้อมูลด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับ เรามาดูสูตรแรกสูตรที่1กันก่อนนะครับสูตรแรกสูตรที่1นะ ผลรางวัลที่1นะครับ434 503 2ตัวล่าง89 839 975และก็778 647สูตรแรกนะครับเป็นสูตรหลัก10ล่างแบบ2ตัวนะครับงวดแรก67งวดที่ผ่านมาได้89นะครับมาทั้ง10ทั้งหน่วยนะ มาดูงวดนี้กันนะครับ ตำแหน่งบวกของสูตรนี้ใช้หลักแสน1ครั้ง หลักร้อยบนนะครับ1ครั้ง หลักหน่วยล่าง1ครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1นะครับ1ครั้งแล้วก็หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2 3ครั้ง บวก8คงที่นะครับ60 6 2 12 6 3 18นะครับ ผลบวก4บวก5 4บวก5ได้9นะครับ9บวก9ได้18 18บวก8ได้26 26บวก8ได้34 34บวก8ได้เท่ากับ42บวก1คงที่ได้3นะครับ สูตรแรกนะครับได้วิ่งปักหลัก10ล่าง2 3นะครับ ทีนี้มาดูสูตรที่2นะครับสูตรที่2งวดที่แล้วได้8กับ1นะ ตำแหน่งบวกของสูตรที่2นะครับจะใช้หลักหมื่นนะครับ3ครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1 2ครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งบวกด้วย4คงที่3บวกกัน3ครั้งได้9 8บวกกัน2ครั้งได้16นะ ผลบวกนะครับ9บวก6ได้15 15บวก5ได้20 20บวก8ได้28 28บวก4ได้เท่ากับ32นะครับ2บวกด้วย3คงที่ได้เท่ากับ5นะครับ หลัก10 2สูตรนะครับ10บน10ล่างนะครับโทษที สูตรแรก2 3นะครับสูตรที่2 2 5ทีนี้มาดูสูตรตัวเดียวนะครับสูตรตัวเดียวนะเป็นสูตรที่3นะครับสถิติ7งวด4 3 4 5 0 3 8 9 8 3 9 9 7 5 7 7 8และก็6 4 7สูตรสุดท้ายเป็นสูตรเด่นตัวเดียวนะครับใช้หลักแสน1ครั้งหลักหมื่น1ครั้งหลักพัน1ครั้ง หลักสิบบน1ครั้งหลักสิบล่าง1ครั้งหลักหน่วยล่าง3ครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวก2คงที่9 3 27ผลบวกสูตรสุดท้ายสูตรที่3นะครับ4บวก3ได้7 7บวก4ได้11 11บวก0ได้11 11บวก8ได้19 19บวก7ได้26 26บวก7ได้33 33บวก2ได้เท่ากับ35ฟันธงนะครับหลัก10ล่างนะครับเด่น2กับ5นะครับ รอง3 2 3 5นะครับเด่นหลัก10เป็นการเบื้องต้นเลยนะครับ2 3 5นะครับพรุ่งนี้รอดูชุดเด่นหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยล่างกันบ้างนะครับก็คงจะสรุปล่างกันได้ในวันพรุ่งนี้นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้เน้นเด่นหลัก10ล่างกันไปเรียบร้อยนะครับพรุ่งนี้รับชมข้อมูลฟันเด่นหลักหน่วยล่างกันต่อนะครับและก็ชุดสรุป2ตัวล่างกันพร้อมกันทีเดียวนะครับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ